สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องเงินสี่ด้านของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะคะ แนวคิดหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่พ่อรวยสอนคุณโรเบิร์ตเกี่ยวกับเรื่องเงินก็คือ เงินคือความคิดของคุณ ยกตัวอย่างนะคะ พ่อจนของคุณโรเบิร์ตมักจะสอนให้ตั้งใจเรียนให้เก่งๆนะคะ เพื่อจะได้ทำงานประจำที่ดี ในขณะเดียวกันค่ะ พ่อรวยของคุณโรเบิร์ตนะคะ ก็สอนไม่ให้เขาพูดคำพูดเหล่านี้ค่ะ ทำงานประจำ อดออม ทำงานหนัก เพราะนี่มันเป็นความคิดของคนจนนะคะ มันจะไม่ทำให้คุณรวย แต่ถ้าคุณต้องการความมั่นคงในชีวิต ก็เป็นแนวคิดที่ดีค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของคำก็คือ เขาสามารถแยกคนจนกับคนรวยออกจากกัน ด้วยการใช้คำพูดค่ะ เพราะคำพูดมันคือความคิดของพวกเขา ยกตัวอย่างนะคะ พ่อรวยของเขามักจะพูดคำว่า รายได้ ทรัพย์สิน อัตราผลตอบแทน เงินฝืด ในขณะที่พ่อจนที่เป็นครูของเขาค่ะ มักจะใช้คำพูดเหล่านี้นะคะ เลขาคณิต อังกฤษ ช่วงทดลองงาน ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนคือความคิด เงินไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นนะคะ นี่เป็นข้อผิดพลาดมากๆ ที่เป็นความคิดของคนจน เพราะเขาเข้าใจว่าเขาต้องทำงานหนักๆ เพื่อให้ได้เงินมามากๆ แต่เงินไม่ได้ทำให้รวยขึ้นค่ะ ปัญหาของเงินมีสองแบบนะคะ แบบแรกที่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจอคือมีเงินไม่พอ แบบที่สองคือมีเงินมากเกินไป แล้วคุณอยากมีปัญหาแบบไหนคะ บทเรียนบทแรกของพ่อรวยก็คือ คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินค่ะ รายได้มีสามแบบดังนี้นะคะ รายได้แบบแรกนะคะ คือรายได้ที่มาจากการทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณหมอหรือทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ คุณก็ต้องทำงาน คุณถึงจะมีรายได้เข้ามา แต่รายได้แบบนี้จะไม่ทำให้คุณรวยนะคะ ถ้าคุณต้องการร่ำรวย ต้องเป็นรายได้แบบที่สองค่ะ คือรายได้ที่มาจากการที่คุณไม่ต้องลงมือทำ คุณก็สามารถมีรายได้กลับเข้ามาได้ และรายได้แบบที่สามค่ะ คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งคุณโรเบิร์ตเขาเรียนรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ และเขาก็กำลังทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำงานแบบที่ต้องลงมือทำถึงจะมีรายได้จากการทำงานเข้ามา ในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย สอนให้เราทำงานหนักเพื่อให้มีรายได้แบบ passive income เหตุผลหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตคิดเกมกระแสเงินสดขึ้นมา เนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้สอนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจและการลงทุนมาเป็นเวลาหลายปี แล้วเขาก็ค้นพบว่าคนส่วนใหญ่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่เขาขาดทักษะพื้นฐานเรื่องการบริหารเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุน บางคนนะคะทำงานเป็นนายธนาคาร คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เงินและการบัญชี แต่ไม่จริงเลยค่ะ คนพวกนี้นะคะ ก็ยังวนเวียนอยู่ในสนามแข่งหนูค่ะ สนามแข่งหนูก็คือ ตื่นขึ้นมาแล้วไปทำงาน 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 ทำงานวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ในธนาคารที่คุณโรเบิร์ตคิดว่าเขาฉลาดมาก เมื่อเขาได้มาเล่นเกมกระแสเงินสดค่ะ ผ่านไปหกชั่วโมง เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในสนามแข่งหนู ซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันบ้าจริง ทำไมเกมอะไรเนี่ย มันโง่มากที่เขาต้องเขาต้องมาวนเวียนอยู่แบบนี้ แต่คุณโรเบิร์ตแบบว่าเกมไม่ได้โง่ คุณน่ะที่โง่ เพราะคุณน่ะยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่ใช่ความผิดนะคะ เพราะเขาถูกสอนมาให้เป็นแบบนี้ เหตุผลหนึ่งที่คุณเข้ามาสู่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็คือ คุณต้องการออกจากสนามแข่งหนู เพื่อให้ใช้ชีวิตให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วเมื่อคุณค้นพบอีกด้านหนึ่ง คุณจะไม่อยากย้อนกลับไปอีกเลย ถ้าคุณต้องการรวย มันมีหลักฐานเพียงหนึ่งข้อ แต่มันมีหลายวิธีที่จะทำให้คุณรวย เช่น คุณอาจจะแต่งงานกับคนรวย แต่คุณอาจจะดูเป็นคนที่โง่งี่เง่ามากในสายตาของคนอื่น หรือถ้าคุณคดโกง ก็จะไม่มีใครชอบคุณ หรือคนที่ชอบคุณก็อาจจะเป็นคนที่คดโกงเหมือนเหมือนคุณ หรือคุณต้องเป็นคนที่โลภมาก แต่คุณก็ต้องทำงานหนักมากเช่นกัน แต่ในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย พ่อรวยสอนคุณโรเบิร์ตว่าให้เขาเป็นคนมีใจกรุณา ถ้าคุณให้คนอื่นในสิ่งที่เขาต้องการมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายสอนก็คือ ถ้าคุณให้บางสิ่งบางอย่างกับคนอื่นในสิ่งที่เขาต้องการ นั่นก็คืออิสรภาพ คำที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจคือการไหลของเงิน พ่อรวยของคุณโรเบิร์ตสอนว่าที่คนจนยิ่งจนไม่เกี่ยวกับว่าเขาทำรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับการจัดการบริหารเรื่องการไหลของเงิน คนทำงานประจำส่วนใหญ่เมื่อต้องการมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เขาก็จะยิ่งทำงานหนักขึ้น และเมื่อเขาทำงานหนักขึ้น เขามีรายได้มากขึ้น ภาษีเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และเมื่อเขาทำงานหนักขึ้นสุขภาพเขาย่ำแย่จนเขาไม่สามารถทำงานได้ เจ้านายก็ต้องเปลี่ยนหาคนมาทำงานค่ะ ทำงานแทนเขา แต่ในโอกาสธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย จะสามารถทำให้คุณสร้างรายได้จากการสร้างสินทรัพย์ และทำให้คุณมีเงินไหลเข้ากระเป๋าในขณะที่คุณไม่ต้องทำงานก็ได้ แต่ปัญหาก็คือคุณต้องอดทนรอคอยความสำเร็จได้ อาจจะเป็น สอง ปี สาม ปี หรือว่า ห้า ปี ถ้า E คือลูกจ้าง S คือเจ้านายตัวเองหรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก B คือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ และ I คือนักลงทุน ถ้าคุณอยากรู้ว่าในอนาคตคุณจะเป็นคนประเภทไหน ให้คุณดูว่าทุกวันนี้ คนหกคนที่คุณใช้ชีวิตด้วย ส่วนใหญ่เป็นคนประเภทไหน เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานประจำ เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นนักลงทุน พ่อรวยสอนคุณโรเบิร์ตว่า อย่าทำงานเพียงเพื่อให้ได้เงิน แต่จงทำงานเพื่อเรียนรู้ การย้ายฝั่งจาก E หรือ S ไปเป็น B ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย คุณจะมีเพื่อน มีผู้ชี้แนะ ผู้แนะนำ ซึ่งเขาอยู่บนเส้นทางนี้อยู่แล้ว เขาจะสามารถนำพาคุณให้ย้ายจากเป็นคนคนฝั่งซ้ายไปอยู่ฝั่งขวาได้ และให้คุณบอกกับตัวเอง ว่าฉันจะใช้เวลา ห้า ปี ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนี้หรือไม่ทำก็ตาม แต่ให้คุณมาเข้าที่ประชุม ให้คุณมาใช้ชีวิตมาพบปะกับคนเหล่านี้ คนฝั่งขวา เพราะการเปลี่ยนจากคนฝั่งซ้ายไปเป็นคนฝั่งขวา มันต้องเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ ให้เวลาตัวเองอย่างน้อย ห้า ปี เพื่อที่คุณจะสามารถออกจากสนามแข่งหนู แล้วก็สามารถรับรายได้แบบ Passive Income ได้ค่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นการสรุปเรื่องเงินสี่ด้านของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ